ไม่ได้ ไม่ได้หายอะไรวะ เทคเทคเอาไป อืม หายไปซะนานเลยฮะ ตอนนี้ ผมได้กลับมาแล้ว ก็หวังว่าทุกคนยังจะติดตามผมอยู่นะครับ เหตุผลก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ เพราะว่าผมใกล้สอบแล้ว คิดว่าปิดเทอมน่าจะได้ทำคลิปนะครับ จะหาเวลาทำคลิปให้ทุกคนเองนะครับผม
気になるならこっちに来た方がいいんじゃない？
โอเคและในวันนี้ผมก็มาลงคลิปหน่อยเกี่ยวกับ Nikke แล้วกันเนาะหลังจากที่ผมไปอ่านเนื้อเรื่องของ LinkPlayer Event ของ Root นะครับ เอ่อ Nikke ที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ ก็ผมได้อ่านเนื้อเรื่องของเธอแล้วก็ถ้าใครอยากฟังแล้วก็เดี๋ยวผมสรุปให้ในคลิปหน้าแล้วกันนะ คลิปนี้มันไม่มีอะไรครับผมจะมาสุ่มดวงผมอีกแล้วนะว่าผมจะจุกหรือเปล่าครับหวังว่าจะเจ็บจนจุกหรือว่าไม่เจ็บก็มาดูกันนะฮะเพราะว่าจะสุ่มรูทนะในวันนี้รูทเอ่อเธอไม่ได้เป็น limited นะแต่ผมก็จะสุ่มนะเพราะว่าผมให้ความเท่าเทียมกับสาวๆทุกคนอยู่แล้วครับด้วยฐานะของสุภาพบุรุษนะ
Nope.
มาเรากดคลิกไปหนึ่งทีนะครับ
今日はどのゲームをなさいますか？
รูทเตต้าไรจากทีม เซเว่น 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 เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด นะอ่าเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท กดไปเลยนะครับที่ เจ็ดโมงยี่สิบ บาทนะครับผมไม่ใช่ ยี่สิบ บาท มาครับผม รอบแรกครับ มาดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่า จะรอดหรือจะร่วง ดวงน่ะ มันไม่เกี่ยวหรอก มันอยู่ที่ฝีมือ
What?
พูดสลอไม่ออกเลยนะร้องเลย <laughs> ยังครับยังครับผมยังไม่จบนะครับผมยังไม่จบครับ เช็คสมาธิก่อนนะทุกคนนะ ผมมองว่าต้องออก คืนนี้จะเป็นโลสุดท้ายแล้วทุกคน ถ้าไม่ออกก็คลิปนี้ก็จะดราม่าเหมือนเดิมนะ ชิบ ถือไพ่มาแล้วนะฮะจังหวะนี้ จะรอดจะร่วง เรามาลุ้นกันนะฮะ จะรอดจะร่วง ถ้าหลุดเลทผมร้องเลยนะ ถ้าหลุดเลทผมร้องอ่ะเตต้าป่ะ
You want to play? Let's play.
ทุกคนครับ ไม่มี ไม่มีคำว่าจุกอีกแล้วครับ
ゲームマスター、
ไม่มีคำว่า
ルージュと申します。
โอ้
ワンゲーム、いかがですか？
ผมมันนักเล่นหนักตัวจริง อื้อหือ ตอนนี้ผมก็สุ่มได้เรียบร้อยแล้วก็ถ้าใครสุ่มได้มากกว่าผมแล้วก็ก็ยินดีด้วยนะครับ คุณก็เป็นนักเล่นหนักที่ตรึงมือเหมือนกันครับผม แล้วเจอกันที่คอยรัชครับ สวัสดีครับ คลิปนี้มีแค่นี้แหละครับผม ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมครับ ใครอยากดูอะไรก็รอติดตามกันต่อไปนะครับ ผมหาเวลาทำ จะหาเวลาทำให้ได้ โอเคครับทุกคน แล้วเจอกันนะครับ โรเซอร์